เป็นโรคเบาหวาน บ่ได้มาแต่ດົນແລ້ວ มาเยี่ยมก่อน เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อาการดีขึ้นแล้วบ่เนาะ น้องสุขใจ
แม่นนี่นะ
เออ แม่นอยู่
โอ้โห
แม่นบ่
โอ้ย แม่น โอ้
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ สาวแววมาเห็นเพิ่นมาสวนผักสวนหญ้า
โอ้ โอ้ โอ้
โทษ เราจื่อกันได้อยู่บ่
จะล่มบ่
ได้เอาระบบเฮาบาด
เออ
ระบบเฮาบ่บาดนี้
บ่ยากนะ
แต่มามื้อนี้ก็มีข่าวดีให้ได้มื้อนี้เนาะ บ่ได้มาแบบเปล่าๆ ได้เนาะ มาเทื่อใดสิมีข่าวดีเกือบซุเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ เออ พ่อเพิ่นก็ช่วยมาหลาย นี่แหละขออนุญาตเว้าถึงทาง FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ ที่ว่าไปช่วยน้องลูกปลาเมื่อวานนี่ก็คือเรื่องซื้อข้าวของไปให้เนาะ ทาง FC ก็เป็นห่วงทางน้องลูกปลาว่า ย้านมีผู้ใหญ่ผู้เพิ่นช่วยแล้วหวังผลประโยชน์ หวังสิ่งตอบแทนจาก สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาเด้อ มื้อนี้มาคือสิแปลกๆ เด้อพี่น้องเนาะ มาพ้อกับสาวแววตาอยู่ป่าอยู่โคกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแต่ป่าเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพี่น้อง FC เพิ่นจื่อเพิ่นจำได้อยู่บ่เนาะ แต่เก่าสาวแววมาอยู่แถวโคกแถวป่าจั่งซี้แม่นมาหาไผเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮือนเอื้อยเตียวเพิ่นก็ถือว่าบ่ได้อยู่ใกล้ใกล้ป่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังอยู่แปนอยู่ แต่มีแต่ทางเข้าเป็นป่าพี่น้องเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้แม่นแปลกแปลกๆ แน่ ผู้ใด FC เข้ามาใหม่เนาะ มื้อนี้ถือว่ามาอยู่ป่าอยู่โคกก่อนพี่น้องเอ้ย มาหาผู้หญิงคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนมาหาเรื่อยอยู่ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อหมากเกี้ยงมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย ส่วนมากผู้หญิงคนนี้มีแต่ซื้อหมากไม้มาฝากเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเป็นพวกหมากไม้เนาะ ของหวาน บ่หวานปานใดเนาะ ของส้มๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่โคกอยู่ป่ามากับบ่าวเวียดบ่าวต้าคือเก่าเด้อพุ้น อยู่เพิ่นสองคนอยู่พุ้นเนาะ เดี๋ยวสาวแววสิกลับกล้องหลังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นเนาะ บ่าวต้ากับบ่าวเวียดเพิ่นมาฮอดพี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะ
สบายดี อยู่อยู่บ่เนาะ
จังว่าแล้ว มื้อนี้แม่นมาพ้อกับบ่าวต้าบ่าวเวียด สาวแววตาอยู่ป่าอยู่โคกมื้อนี้
โดย สบาย สบาย ใหม่เนาะ โอ้ มานี่เราได้จักใหม่เลย
ใช่
นั่นน่ะ แดงอมๆ อยู่
โอ้ ได้รถจักรใหม่บ่ เธอพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะ แม่นน้องสุขใจเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย มาหามื้อนี้
คู่ใจจัก
จังว่าเนาะ
ผูกไว้อีก รถแล้วกัน
เอาบ่าวเวียด นี่คันนี้นะ
แล้วผูกไว้อีก
โอ้ย ถ้าใช้งานบ่ได้ เดี๋ยวได้ออกรถใหม่ไปจักอันนี้เนาะ ป้าโธ่
โอ้ รถต้มแบ้
รถใหม่ป้ายแดง เอาพี่น้องเนาะ มามื้อนี้แม่นมาหาทางน้องสุดใจเพิ่นเนาะ ที่ว่าน้องเราเป็นโรคเบาหวานแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นโรคเบาหวาน บ่ได้มาแต่ดนแล้ว มาเยี่ยมก่อน เป็นจังใดนะพี่น้องเนาะ อาการดีขึ้นแล้วบ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นอยู่หั่น มื้อนี้นะบ่ได้มาแบบเปล่าๆเนาะพี่น้องเนาะ มาหาน้องสุดใจเทื่อใดมันมีข่าวดีให้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ มีข่าวดีให้สุดเทื่อพี่น้องเนาะ ข่าวดีที่ว่านั่นสิเป็นหยังกะถ่ารอลุ้นรอชมรอฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น่ะมัน
เป็นไง ผิงไฟเพิ่นหนาวเนาะ คือว่าเปลี่ยนมาแล้ว
บ่อยู่เลย
โอ้ เฮ็ดประตูอัดบ่
เก่าแล้ว บ่ได้แต่เก่า
ประตูอัดเนาะ แม่นอยู่ ข่อยย่านน้องเฮาดีแล้วเซาแล้ว ข่อยเบิ่งนี่ รถใหม่ รถก็ซื้อใหม่นี่นะ มาเบิ่งนำกัน
โอ้ย โอ้
ป้า
โอ้ โห พริกอยู่พวก
แม่นบ่จ๊ะ
เอ้าเนาะ
น้องสุดใจ
แม่นนี่นะ
เออ แม่นอยู่
โอ้โห
แม่นบ่
โอ้ย แม่น
แม่นนะ ข่อยจื่อได้อยู่
ข่อยเบิ่งซื่อ
เราบ่ได้ยินเท่าใด
มาเพิ่นเจ็บเอวเด้ เบิ่งในมันยังนะบ่ตะ
เอ้า หาบน้ำอีกได้แล้วบัดนี้
น้องสุดใจดีแล้วว่า
เซาเลย
โอ้
เซาแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ สาวแววมาเห็นเพิ่นมาสวนผักสวนหญ้า
โอ้ โอ้ โอ้
โทษ เราจื่อกันได้อยู่บ่
เป็นลมบ่
ได้เอาระบบเฮาบัด
เออ
ระบบเฮาบ่บัดนี้
บ่ยากนะ
ฮะ
ลงแล้วบ่บัดนี้
บ่ เราสิมาทางนี้
บ่ โอ้ยเนาะ
โอ้ย เขาคิดว่าเราปบซะดอกเนาะ
โอ้ย
ปบแล้ว ปบได้นี่นะ
อ่ะ สบายดี สบายดีเด้อเนาะ
ขึ้นเฮือนก่อนจึงสบายดี
เอ้า
เป็นจังได๋อยู่นี่นะ
เป็นอะไรอยู่
ฮะ
ปบก่อน
โอ้ยเนาะ
เออ ระวังเด้อ ระวังเด้อ
อย่าล้ม
โอ้ย ล้ม
อย่าล้ม ปบก่อน
ได้สายตาดีขึ้นแล้วบ่
โอ้ เซไป ครึ่งเด้อฉันเด้อ
<laughs>
นี่ได้เราอือบ่นี่
มาเห็นเพิ่น เพิ่นลงจากภาคเหนือก็ดีใจแล้วพี่น้องเนาะ ได้สำลีก็ได้ เอาเรียกตกใจเลยก็ดีเนาะ โย เดี๋ยวพอเอิ้นหาบ่เห็น
ก็ตกใจย่านเอาแล่นนั่นเข้าป่าบ่ข่อยดีกว่าเนาะ
เราลืมเฮาเนาะ
เออ ไปได้แล่นกุนๆเข้าป่าบ่ยังแล้ว ซื้อแวะ
ได้ออกรถใหม่ป้ายแดงไม่ได้นี่ หาก็ออกเนาะ เอาบ่เบียดเดี๋ยวเขามาเบิ่งทางหน้ารถเพิ่นก่อนเนาะ
เดี๋ยวมัดเสียอยู่ยัง
ว่าเนาะ ก็คือว่าโดนเติบไปได้เนาะผูกรถผูกโซ่อีกเอ้ย ไม่ธรรมดาตอนนั้นก็ผูกเชือกผูกรถพอแล้วเฮ็ดสุดยอดเลย ของแท้ได้นี่เนาะ ราคาตัวนี่เป็นซีรีส์เบรก
ตัวผู้
ประมาณตกอยู่ 60,000 รู้จักเดี๋ยวนี้
พุ่นแหละ
เนาะ
หอยได้ใหม่อยู่นี่ก็ได้ เห็นบ่
โอ้เนาะสงสัย
พ่ออันผ่าเครือมันเจ้าสวรรค์นี่เก็บเงินน่ะเมื่อตีนหัว
เนาะปวดโพ ถือว่าน้องพี่ใจเราสายตาดีเราออกรถใหม่อีกพี่น้องป้าเนาะมามื้อนี้ ไม่ได้พอกับน้องเราโดนไปเดี๋ยวขึ้นไปเทิงๆเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นอัดไว้เพิ่นนี่เนาะไว้ยังดีขอเพิ่น ขึ้นไปเรื่อง ธุระเพิ่นก่อนเนาะ ธุระเพิ่นก่อนซื้อมาเกี่ยงมาฝากคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะยัน หากินเนี่ยหวานๆเนี่ยเรากินบ่ได้ยันเบาหวานเราขึ้นเนาะมามื้อนี้ถือว่าเอิ้นหาบ่เห็นปลาตาบ่เห็นอยู่ในสวนผักคุณสามีจนบ่เชื่อสายตาบ่เชื่อว่าแม่นๆความจริง ย่างไปใกล้ๆแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเอื้อเราก็แบบว่า ยังรกผักรกหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำสวนผักเราพี่น้องถือว่าสายตาเราดีขึ้นแล้วเนาะดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะดีมุกดีใจหลายๆมามื้อนี้ก็ได้ จนแบบว่าสัมพันธ์แล้วเนาะบ่เวียด แต่ก็มาเห็นแต่เอื้อยเรานี่นั่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปลงไป ลงตรุมตารางกันเล็กๆน้อยๆมีแต่ลงไปห้องน้ำเท่านั้นเนาะ แต่มามื้อนี้อยู่น้ำสวนผักสวนหญ้าเราพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพอเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ บ่เห็นเราพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวจะได้ขอโจ้กล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าอยู่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ตัดผ้ามาอีกบัดนี้ก็อยู่อีกบ่อนหนึง
เข้ามา พี่น้องจังใดก็
พี่น้องป้าเบี้ยน้อยเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน
น้องคิดใจแล้วเลี้ยงแบ่เด้พี่น้องเอ้ย
สวัสดี เหลือห้องตาที่
เนาะ เนาะ สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
โดยจ้าสบายดี
จื้อกันได้อยู่บ่เนาะ
โดย
จื้อได้อยู่ ดีใจเนาะสาวเวียก็ได้
จื่อได้อยู่แต่ก็หัก
เป็นอะไร
บ่ได้มาโดนเลยคืออยากอายๆก็เดี๋ยวนี้
เพิ่นบ่ได้มาโดนเพิ่นอยากอายกล้องว่ะ
บ่
โอ้ยเนาะบ่อายก็ย่าเนาะ
โอ้เนาะสบายดีน้องสุดใจ
โดยจ้าสบายดี
โอ
เพิ่นอายก้ล้องบ่ได้มาโดนเพิ่นว่ะ
เอาไม้ค่อยไปนะ บ่ได้มาโดนอายกล้องเป็นจังไดคือว่าอาย
เป็นได้คืออย่างอายเนาะบ่ได้พ้อกันโดนเลยอายกัน
ฮะ โอ้ย
โดย
นี่ของฝากเนาะ
เนาะ
โดย
เอาเกียงมาให้
คอยแล้วว่า ทำเนี้ยเป็นแต่อายก็อายตั้งแต่เข้ามาลุผู้พายกี้ผู้ เนาะ
มันว่าเดี๋ยวต้องอายกันก็ย่าเนาะว่าเขามานึ่งอยู่น้ำกันสนิทกันเขากินน้ำรวมผ้าน้ำกันอยู่ตะกี้เนาะ
คอยไปเห็นเพิ่นนั่งชวนพักได้หรือป้าดีใจจ้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ดีใจแห้งเนาะ จะได้ว่าแล้วก็เรื่องสายตาได้เนาะขออนุญาตถามก่อนดีขึ้นอยู่บ่คือเห็นไปสวนผักสวนหญ้าอยู่
ສ່ວນສາຍຕານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ແຕກຕ່າງກັນກັບຕອນກ່ອນນະ.
ແຕ່ວ່າ
ຍັງຄືເກົ່າ.
ຍັງຄືເກົ່າຢູ່.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າທີ່ໄປນີ້ກໍພໍເຫັນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ແບບພໍແບບເຫັນໃກ້ໆຫັ້ນນະ.
ແບບເຮົາມອງໄກອາດຈະບໍ່ເຫັນ.
ກັບອີກຢ່າງຊ່ວງນີ້ອາກາດໜາວແລ້ວມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍເປັນວິນບໍ່?
ຊ່ວງນີ້ອາກາດໜາວມັນກໍແບບ ມັນກໍພໍໄປໄດ້ຢູ່.
ຖ້າອາກາດຮ້ອນແດດໆ ມັນກໍຍາກເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ ຈະໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຖາມເລື່ອງອັນທີ່ເປັນຕຸ່ມຕອນນັ້ນເດ້ ມັນດີຂຶ້ນແລ້ວບໍ່?
ຕອນນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່.
ຍັງເປັນດຳຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນ ຕອນນີ້ອາດຈະດີຂຶ້ນແລ້ວເນາະ.
ເນາະ ແຕ່ວ່າຊັ້ນກໍຢ້ານເປັນວິນເປັນຫຍັງກໍຫານັ່ງຫາຫຍັງຂຶ້ນໄປເທິງບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ໃສແບບໃດ?
ນັ່ງຢູ່ແຖວລຸ່ມກໍໄດ້ ແຖວພຸ້ນເນາະ.
ເອົາແບບໃດກໍໄດ້ ແລ້ວແຕ່ອັນສະດວກເນາະ. ພໍ່ເພິ່ນໄປໃສກໍ?
ພໍ່ເພິ່ນບໍ່ຢູ່.
<laughs> ບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນດົນ ບັດອາຍລາວວ່າ ຈະພໍຈັ່ງປົບມາແຕ່ສວນຜັກເສຍແຕັດເນາະ ຕອນນັ້ນຍັງນຸ່ງສິ້ນນຸ່ງຫຍັງຢູ່ນະ ເບິ່ງນີ້ເລີຍແບບ ໂອ້ຍ ຍັງຂາດຄວາມໝັ້ນໃຈນະ ເບິ່ງນີ້. ເນາະ ເອົາໄດ້ ໃຜບອກເຈົ້າວ່າຂຶ້ນເທິງກະເອົາຢູ່ນີ້
ໄດ້ບັນຍາກາດດີ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ນ້ອງສຸດໃຈ?
ໂດຍ.
ບໍ່ເນາະ ອັນນີ້ຄຳຢາກອັນນີ້ກໍນະ ໃຫ້ນ້ອງແວວຕາເອົາສາດມາປູນັ່ງເປັນແປນນີ້ມັນໂລດ ຄັກແທ້. ວ່າແລ້ວກໍຊິເຮັດກິນຫຍັງພໍ່ພັນ ຄືເຫັນໄປເອົາຜັກ?
ອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ມີ.
ແຕ່ວ່າໄປເກັບໄປຊື່.
ໂດຍ.
ໄປເກັບໄປຊ່ອຍຊື່ ຢ້ານວ່າຖ້າພໍ່ເພິ່ນໄດ້ແນວຢູ່ແນວກິນມາເຮັດຊິດອກ. <laughs>
ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງມື້ນີ້.
ຖືວ່າຫ້ວຍ ຮອດແລ້ວຈັກ 3 ເດືອນເນາະ ທີ່ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມານີ້ ຮອດບໍ່ນ້ອງວ່າ? ຕັ້ງແຕ່ໜ້າຝົນເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ດົນ.
ດົນແລ້ວ ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຊ່ວງໜຶ່ງນີ້ ພະອາຈານເພິ່ນມານີ້ ເພິ່ນມາຮອດເຈົ້າບໍ່?
ພະອາຈານ
ໂດຍ.
ບໍ່
ເພາະວ່າເພິ່ນເຄີຍໂທຫາບ່າວຕ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ພະອາຈານຜູ້ທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຈົ້າຫັ້ນນະເນາະ ເພິ່ນຊ່ອຍເຈົ້າແຕ່ກີ້ເດ້ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນມາລາວເນາະ ມາບ້ານດົງໝາກແງວ ແລ້ວນີ້ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາແວ່ຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ລະເນາະ.
ພະອາຈານເພິ່ນໂທຫາບ່າວຕ້າ.
ເພິ່ນໂທຫາອ້າຍຢູ່ຕອນນັ້ນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາບ້ານດົງໝາກແງວ ແລະເພິ່ນວ່າຖ້າບ່າວຕ້າວ່າງໄປນຳກັນບໍ່ວ່າຊັ້ນເນາະ ຊິໄປຫານ້ອງສຸດໃຈ. ຊ່ວງໜ້າ ອັນນີ້ນະ ຊ່ວງແລ້ວກ່ຽວເຂົ້າວົງໜຶ່ງ ແມ່ນໆ.
ຖືວ່າຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນກໍໄດ້ມາອີກບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນເນາະ ມາໄດ້ເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພີ່ ພີ່ ພີ່.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ລົງລ່າງນີ້ແຫຼະ.
ຢ່າອາຍແລ້ວຕິຕອນນີ້ ດຶງແລ້ວເນາະວັນນີ້ ບໍ່ວ່າຍັງອາຍກ້ອງຢູ່ບໍ່ຫວຽດເອີຍ ເພິ່ນວ່າ.
ອາຍກ້ອງ
ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນດົນ.
ຍັງໄປທາກະແປ້ງນະພໍ່ນະ ເນາະ ນ້ອງສຸດໃຈເນາະ ຍັງໄປທາສະຕິກພ້ອມບໍ່? ຍັງ.
ເປັນແນມເຫັນຄັກແລ້ວບໍ່ ບັດທາງນ້ອງເພິ່ນຖາມໄຖ່ເບິ່ງແຫຼະ.
ໂດຍ ລາວວ່າກໍຍັງສ່ຳເກົ່າຢູ່ລາວວ່າ. ແຕ່ມາມື້ນີ້ກໍມີຂ່າວດີໃຫ້ໄດ້ມື້ນີ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາແບບເປົ່າໆໄດ້ເນາະ ມາເທື່ອໃດຊິມີຂ່າວດີເກືອບຊຸເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຄືທາງພໍ່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ ຊ່ວຍໆກັນເຂົ້າມາອີກ ພໍອາດເອື້ອຍຢາກໄປຊື້ເຄື່ອງແບບຢູ່ກິນບໍ່ ຫຼືວ່າຊິຊື້ຢາເນາະ ກໍເປັນຈຳນວນເງິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ່ເພິ່ນໄດ້ຝາກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ 50 ດອນເນາະ ຢູ່ທາງສະຫະລັດພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຈື່ໄດ້ຢູ່ຕິຜູ້ເພິ່ນຊ່ວຍເຈົ້າມາ.
ໂດຍ.
ເປັນພໍ່ເພິ່ນຢູ່ສະຫະລັດເນາະ.
ເຢ້ ຈຳຈື່ບໍ່ໄດ້ກັນນີ້ນະ ຄ່ອຍເຫັນຜາຖຽງ ຄ່ອຍເຫັນຫົວມັນດອກບັນໄດແດງຕ້ອງນີ້ກໍແມ່ນແລ້ວແຫຼະນີ້.
ແມ່ນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນແລ້ວແຫຼະ.
ຫ້ອງນຸ່ງຫ້ອງນ້ຳເນາະ. ພໍ່ເພິ່ນກໍຊ່ວຍມາຫຼາຍ ນີ້ແຫຼະ ຂໍອະນຸຍາດເວົ້າເຖິງທາງ FC ເພິ່ນຄອມເມັນມາເນາະ ທີ່ວ່າໄປຊ່ວຍນ້ອງລູກປາເມື່ອວານນີ້ ກໍຄືເລື່ອງຊື້ເຂົ້າຂອງໄປໃຫ້ເນາະ ທາງ FC ກໍເປັນຫ່ວງທາງນ້ອງລູກປາວ່າ ຢ້ານມີຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ເພິ່ນຊ່ວຍແລ້ວຫວັງຜົນປະໂຫຍດ ຫວັງສິ່ງຕອບແທນຈາກນ້ອງປາເນາະ. ແຕ່ຜູ້ທີ່ຊ່ວຍນ້ອງປາທີ່ສາວແວວໄດ້ຮັບສະພານບຸນເມື່ອວານນີ້ ບອກເລີຍວ່າບໍ່ຄິດແບບຊັ້ນແນ່ນອນເນາະ ທາງພໍ່ເພິ່ນຊ່ວຍຫຼາຍໆ ຫຼາຍຄົນມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທັງເອື້ອຍສຸດໃຈກໍເຄີຍຊ່ວຍມາເປັນຫ້ອງນ້ຳ ຫຼືວ່າປົວແປງເນາະ ຣີເວດບໍ່ ເພິ່ນຮ້ອງນີ້ ຣີເວດບໍ່ວ່າຕາ
ວ່າຂ້ອຍຈັກແຕ່ວ່າຕໍ່ເຕີມຕົກແຕ່ງໃໝ່
ຕົກແຕ່ງໃໝ່ເນາະ.
ສ້ອມແຊມ
ໃໝ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າເບິ່ງໃນຄລິບ FC ເກົ່າກໍອາດຈະເຫັນເນາະ ແຕ່ກ່ອນ ຄືທາງນ້ອງລູກປາ ທາງພໍ່ເພິ່ນກໍເຄີຍຊ່ວຍເປັນໂຕະບໍ່ ສົມທົບເລື່ອງເຮືອນບໍ່ເນາະ ແລ້ວກໍພໍ່ເພິ່ນອາດຈະເຄີຍຊ່ວຍຫຼາຍໆຄົນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຢ່າງເຊັ່ນສາວແວວ ບ່າວຫວຽດ ບ່າວຕ້າເນາະ ພໍ່ເພິ່ນກໍຊ່ວຍມາຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວແວວກໍເລີຍແບບກ້າເວົ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ຄິດແນວນັ້ນແນ່ນອນເນາະ ກ້າບອກກ້າເວົ້າເລີຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊາທີ່ຮູ້ຈັກພໍ່ເພິ່ນມາເນາະ ກໍຖືວ່າມື້ນີ້ກໍໄດ້ຂ່າວດີຈາກພໍ່ເພິ່ນຄືເກົ່າເນາະ ທາງເອື້ອຍສຸດໃຈເນາະ ເປັນຈຳນວນເງິນ 50 ດອນ ແຕ່ສາວແວວເປັນເງິນກີບມາໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ເຫັນວ່າເປັນເງິນດອນໃຫ້ນ້ອງສຸດໃຈໄປຫາແຕກ
ເພື່ອໄດ້ຊິໄປຫາແຕກອີກເນາະ.
ໂຢ ຈຳເປັນແລ້ວເວີຍເນາະ ມັນບໍ່ມີເດ້ຊັ້ນ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງຢູ່ກິນນີ້ກໍຍັງຄະລຳຄືເກົ່າແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ທາງເອື້ອຍລາວກ່ອນເດີເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈ່ອຍພັດເວົ້າໄປເວົ້າເພີນເພິ່ນຊິລືມແນ່ເນາະ.
ເຈົ້າເຫັນຄົນມັກລືມຊ້ຳເນາະ.
ເນາະ.
ຈະວ່າບໍ່ມີບ່ອນໄປຊື້ກະ ດຽວອ້າຍຊິໄປຊື້ໃຫ້ກໍໄດ້ເດີ.
ຂອບຄຸນເພິ່ນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຈື່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ ຄຳຂອບບຸນຂອບຄຸນ?
ໂອ້ ລາວ ໂອ້ຍ ແນ່ນອນແລ້ວ ນ້ອງສຸດໃຈນະ.
ເນາະ.
ຈັ່ງວ່າ
ຈັກຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ລອງເບິ່ງ
ຈັ່ງວ່າ
ຮະ
ຫຼົງລືມທຳນອງໄປແລ້ວ.
<laughs>
ໂດຍ ຂອບບຸນຂອບຄຸນນຳຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ເນາະ ຂໍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢູ່ດີມີແຮງ ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ໂລກໄພຢ່າໄດ້ມາບຽດບຽນ ໃຫ້ໄດ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ປາສະຈາກໂລກໄພ ຢ່າໄດ້ເຈັບ ຢ່າໄດ້ຈົນ ຢ່າໄດ້ມີໂລກໄພໄຂ້ເຈັບໃດໆທັງສິ້ນເນາະ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ນັ້ນໄດ້ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຄິດເງິນໃຫ້ໄດ້ເງິນ ຄິດທອງໃຫ້ໄດ້ທອງ ເງິນໄຫຼນອງ ທອງໄຫຼອັ່ງ ເງິນຄຳໄຫຼຫຼັ່ງ ໄຫຼມາອັ່ງ ໄຫຼມາຫາ ໄຫຼເຂົ້າມາບໍ່ຂາດ ໄຫຼອັ່ງສ່ຳແມ່ນ້ຳຂອງ ໄຫຼນອງສ່ຳນ້ຳທະເລພຸ້ນເດີ.
ສາທຸເນາະ.
ມາຮອບນີ້ແຮງກວ່າເກົ່າບັດນີ້ເນາະ. ມີແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຊື້ແດ່ເດີ.
ຊື້ຫຍັງລະ?
ຄຳເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້
ເວົ້າບໍ່ເປັນນະເນາະ.
ເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ຊື້ນ້ອງກໍຊິເອົາໃຫ້.
ບໍ່
ໂອ້ ເນາະ ຄັກແຕ່ລະເວົ້າ ທາງບໍ່ຕຽງກັນໄຫຼຫຼຸດແລ້ວ ອວຍພອນເປັນນ້ອງສຸດໃຈເນາະ.
ຂະໜາດ 3-4 ເດືອນຍັງມາຫາໄດ້.
ຄັນມາຫາຄູ່ມື້ກໍຢ້ານແຮງກວ່ານີ້.
ເນາະ ຖ້າວ່າຫາຍດີແລ້ວຈັ່ງມາຫານີ້ ພຸ້ນລະ ໜີເຂົ້າປ່າຈິກພຸ້ນລະ.
ເນາະ ບາງຫັ້ນຄືວ່າແລ່ນດົງໆ ວ່ານ້ອງເພິ່ນເປັນຫຍັງວະ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຕຽມພ້ອມແລ້ວນະ.
ຄືບໍ່ເຫັນ ຄືບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງ.
ອໍ ເອີ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າອາດຈະເປັນລົມພັດເນາະ.
ປ້າ ອ້າຍແຮງສຽງໂວກເວກ ຍັງວ່າເພິ່ນຮ້າຍກໍເພິ່ນຮ້າຍໄດ້ແຖວນີ້ນະ ຮ້ອງນ້ອງສຸດໃຈ ນ້ອງສຸດໃຈ ທຶກນຶກນ້ອງເນາະ.
ຖ້າພໍ ຖ້າພໍຢູ່ຕິ.
ໃຊ່ ໃຊ່ວ່າ
ຄືບໍ່ໄດ້ຍິນເລີຍບໍ່?
ບໍ່ນະ.
ຊິແມ່ນຕົກໃຈວ່າຈັກຈະວ່າ
ບໍ່ ໜຶ່ງມາລົມພັດແດ່ ແລ້ວເພິ່ນນັ່ງຢູ່ໃນວັງອັນສວນແດ່.
ຕອນນັ້ນເຈົ້າເຫັນຊຸມອັນອ້າຍເຈົ້າ ເຈົ້າຄິດວ່າໃຜຕອນນັ້ນ?
ຈື່ຢູ່ບໍ່ຕອນນັ້ນ?
ຕອນ
ຫຼືວ່າຕົກໃຈຢາກແລ່ນເຂົ້າປ່າໂລດ.
ຕອນເຈົ້າຍ່າງລົງໄປພຸ້ນ ພໍໄດ້ຍິນສຽງແວ່ວໆມາ.
ແຕ່ວ່າ
ນີ້ພໍ່ງວກເຫັນເດ້ບັດນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ຮະ?
ພໍ່ງວກເຫັນຢູ່ອັນນັ້ນຢູ່
ຍັງຕັ້ງຕົວບໍ່ທັນຄັບ. ອຸ້ຍ
ຈຶ່ງວ່າເນາະ
ໄມ່ໜ້າເລີຍ.
ກ້ອງຢູ່.
ໃຜວະ
ຈື່ເຮົາບໍ່ໄດ້ບໍ່ວ່າລາຊິໜີປະເຮົາບໍ່ວະ?
ບໍ່ ຖ້າຢາກໃຫ້ມາຫາດຸໆ ກະນີ້ແຫຼະ ທາງນີ້ແຫຼະເນາະ. ເຖິງມັນກວ້າງໆແດ່ເນາະ. ຜູ້ ຮອບນີ້ຈົນບໍ່ກ້າເຂົ້າມາ ປຸ້ ຈອດໄດ້ຜູ້.
ໂອ້ ທາງເນາະ
ໄມ້ມັນຍັງບໍ່ຫັກເນາະ ໄມ້ຍັງຫາກຳລັງເລີ່ມຫ່ຽວ.
ແຕ່ວ່າຖ້າພໍ່ລາວໄປໃສເນາະ?
ພໍ່ເພິ່ນຈັກເພິ່ນໄປໃສ. ຢ້ານເພິ່ນໄປຫາງົວມາເຂົ້າຄອກ.
ເຈົ້າຕົວະອ້າຍບໍ່ໄດ້ດອກ ອ້າຍເຫັນແລ້ວ.
ລາວໄປທາງໃດ?
ບອກມາແມ່ ແຖມເຈົ້າຊິບອກ.
ບໍ່ຮູ້.
ເຈົ້າຊື້ລົດໃໝ່ນີ້ແມ່ນບໍ່?
ລົດນີ້
ເວລາກໍຂໍຖາມ
ເພິ່ນ.
ພໍ່ ພໍ່ ບໍ່
ເພິ່ນຊື້
ກຳລັງ
ຊື້ສົດຢູ່ ແຕ່ຫາກບໍ່
ບໍ່ ກຳລັງວ່າຊິແຊວເນາະ ກຳລັງວ່າຊິແຊວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກຫຼານເພິ່ນຊື້ ແບບຊື້ແບບໃຫ້ແບບຢືມນີ້ເດີມະ.
ບັດລົດຄັນເກົ່າແລ້ວເປັນໄດນ້ອງ ຕຸຍແລ້ວບໍ່?
ມັນຂີ່ໄປອັນ ໄດ້ອັນບໍ່ດົນມັນດັບ ດັບກາງທາງ.
ເອົາ ດີໃຈນຳເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າ
ໄດ້ລົດຄັນໃໝ່ແລ້ວ
ໄປສະດວກສະບາຍ. ອັນນີ້ລົດກາງຄ່ຳກາງຄືນ ຫູຕາຈັກຊິຮຸ່ງຫຼືບໍ່ ຄັນເກົ່າແລ້ວນະ.
ແມ່ນ ກໍເລີຍ ຖືວ່າ ໂອ້ ວ່າມາບັດນີ້ເຫັນລົດເຫຼື້ອມມາໆເລີຍເນາະວ່າ ລາວກໍໄດ້ຂີ່ໄປສະດວກສະບາຍເນາະ ຕາລົດລາວກໍຊິແຈ້ງໄປກາງຄ່ຳກາງຄືນກໍໄດ້.
ໄດ້ນັ່ງຈັກເທື່ອນະ?
ເຄີຍ
ໄດ້ນັ່ງຈັກເທື່ອແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງຢູ່. ເຊົາໄວໆ ຢາກຂັບ.
ເຊົາໄວໆເນາະ ເຫຼືອກໍເຊົາແລ້ວ ນີ້ກໍລົງສວນຜັກເລີຍ.
ໂອ້ຍ ດີເຊົາແລ້ວ ໜ້ອຍກໍມາຮອບນີ້ເຫັນລົງຮອດສວນຜັກແລ້ວ ມາແຕ່ກ່ອນເຫັນແຕ່ຢູ່ເທິງເນາະ.
ຈັກວ່າອັນວ່າຫິ້ວອັນນ້ຳໄປຫົດເອງຈ້ະ ຮະ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ດອກ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ພໍໄດ້ໄປເກັບຜັກໄດ້ຢູ່ເນາະ. ເອົາເລີຍ.
ມາມື້ໜ້າ ບ່າວຕ້າຊິບໍ່ເອີ້ນມາມື້ໜ້າ
ເຮັດຈັ່ງໃດ
ຊິຈອດລົດໄວ້ພຸ້ນ ແລ້ວກໍມາຈອບເບິ່ງເນາະ.
ເບິ່ງວ່າລາວເຮັດແນວໃດ.
ບໍ່ໃຊ່ຫາບນ້ຳເສຍແຕ່
<laughs> ບໍ່ຢາກເຊື່ອສາຍຕາເດ້ເນາະ.
ບໍ່ຢາກເຊື່ອສາຍຕາ
ດີເຊົາ ອັນດີແລ້ວເນາະ ແຕ່ບ່າວຕ້າຄອຍໄປເຫັນນ້ອງເພິ່ນນັ່ງຢູ່ສວນຜັກພຸ້ນຍັງ
ຕອນແລກບໍ່ເຊື່ອເດ້ ບໍ່ຄິດວ່າບ່າວຕ້າວ່າແມ່ນ້ອງສຸດໃຈເນາະ ຄິດວ່າແບບພີ່ນ້ອງລາວຫັ້ນນະ.
ເອີ້ນນ້ອງສຸດໃຈ ນ້ອງສຸດໃຈແຕ່ເກົ່າ.
ຄິດວ່າເມຍຊ່າງ
ເອີ
ຂຶ້ນມາເອົາຜັກ
ເມືອບ້ານແລ້ວ.
ສະຫຼຸບຢູ່ນີ້ມີແຕ່ເຈົ້າຢູ່.
ໂດຍ ເຂົາເມືອບ້ານແລ້ວ.
ເອີ ສະແດງວ່າເອົາແບ້ທີ່ເປັນໝູ່ບາດເນາະ.
ເຄີຍໄດ້ຍິນ
ສຽງແບ້
ມີແຕ່ສັດລ້ຽງ ສັດສາວາສິ່ງນີ້ແຫຼະເປັນໝູ່.
ເອີ ຢູ່ແລ້ວແຕ່ວ່າ
ອ້າຍເວົ້າຕົງໆໂລດອະ ກໍທາງນີ້ນີ້ບໍ່ເຄີຍຊາວ່າມີແຂກ ຂະບອກອາບີ ຫຼືວ່າຄົນຂີ້ເລາະຂີ້ລັກບໍ່? ນຳບ້ານເຮັດຊາກັນຮືຮາ ຢ້ານອຶກທຶກໄດ້ນອນໄຮ່ນອນນາ ມີບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ມີເນາະ.
ຄາວອັນ ຄາວລຸ້ນ ແຕ່ຄາວຂ້ອຍສາຍຕາຍັງດີ ຄາວທີ່ເຄີຍໄດ້ຍິນຢູ່.
ເຄີຍໄດ້ຍິນຢູ່ເນາະ. ເອີ
ຊຸມື້ນີ້ຄືງຽບ
ງຽບຕິ. ເອີ ນຳບ້ານນະເຮັດຕົວະກັນຕະຫຼອດເນາະ. ບໍ່ໄດ້ວ່າເດັກນ້ອຍ ຜູ້ເຖົ້າແຮ່ງຢ້ານເກັ່ງ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເບຍລະຫຼາຍ
ເນາະ ລາຍນີ້ນີ້ ເພິ່ນລະພໍ່ຂາຍແລ້ວຍັງນ້ອງສຸດໃຈ.
ມີແຕ່ຫຼານແລ້ວນຳ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຫຼານແລ້ວນຳເນາະ.
ແມ່ນັ້ນມັນຄືອັນນັ້ນນະ ດ່າງແທ້ນີ້
ຂົນດອກ
ຂົນດອກບໍ່ລະ?
ແມ່ນ ມັນໄປນອນອັນນັ້ນນຳມັນ
ໃກ້ກອງໄຟດູບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ
ນ້ອງສຸດໃຈ ຖ້າວ່າເນາະ ພໍ່ລາວບໍ່ຢູ່ ພີ່ນ້ອງ ຖ້າພໍ່ລາວຢູ່ຊິເວົ້ານຳ ຖ້າພໍ່ລາວນີ້ ຢາກຊື້ຕົ້ນໄມ້ນຳລາວນີ້ຈັກສອງຕົ້ນ ເມື່ອເຮັດຫຼັກເສົາໄຟ ຕົ້ນຈິກຕົ້ນຮັງນຳນີ້ ເພາະວ່າຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍຂະໜາດ ພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນນະ ຕົ້ນຮັງມີແຕ່ຄັກໆ.
ເຮັດເສົາໄຟຕອບໂຈດເລີຍ ຄັກເດ້.
อ๋อแม่นแม่นแม่น
มารอบหน้าก็สิลองแซวๆถาพอแล้วเนาะ
เราสิขายให้ดิ
อืม
เราจะขายให้ ก็ถาพอ
เด้มื้อนี้ได้หยังกินก็มื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่รู้มื้อนี้
อ๋อต
เออ
ว่าสิเฮ็ดหยังกิน
อนเช้านี้ได้ซะ
เออ
ตอนเช้าบ่ตอนเช้านี่ก็ป่นปลา
เจ้าบ่เฮ็ดเอง
อืม
พ่อแหละเป็นคนต้มให้
เออแต่ว่าเจ้าเป็นคนป่น
โอ
โอ้เนาะช่วย้เวียกพอแล้วก็ได้หลายอย่างเลยเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ถือว่าเรา เบาไปหลายเติบแล้วบัดนี้เนาะเออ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 พี่น้อง
แม่น ถือว่าอาการนี้เบาขึ้นหลายแล้วเนาะมาแต่เก่า
แม่น
ดีขึ้นอยู่
เราเฮ็ดหยังบ่ค่อยได้เด้พี่น้องเอ้ย
หน้าตาก็เริ่มสดใสขึ้นแล้วเนาะ
แม่นเริ่มซอใสขึ้นแบบว่าเราเบ่งขึ้นได้เดี๋ยวนี้เลย
ตุ้ยบ่
บ่เรารู้สึกแบบมีน้ำมีนวลขึ้นอวบอิ่มขึ้นได้แต่กี้เราอาจจะแบบบวบกว่านี้เนาะช่วงนั้นเรากุ้มใจแน่
ขนาดเรานั่นนี่นะแต่ว่าคืออยู่ดีไม่แห้งปกติดีนี่ปะ
แม่น เนาะ
โยงโทษอยู่เลยน้องสุดใจเจ้าเป็นคนตัวใหญ่ตัวสูงเนาะแต่ว่าหุ่นได้แบบอยู่
แม่นย้านความสูง แม่น แต่ว่าเราผัดแบบว่าที่แล้วเนาะเป็นโรคเบาหวานที่แล้วก็เลยแบบกินหลายนำเนาะกินกะเฮาได้คลำบัดนี้
อืม เออแต่ว่าเว้าถึงเรื่องเบาหวานได้เป็นจังได๋จ้ะลด
กิน
บ่แล้วก็ได้วัดแทกอยู่บ่
ลงแล้วบ่ถามเบิ่งอยู่บ่
บ่ได้วัดแทกได้ซุมื้อ
เออ
เครื่องมันอันเพนะ
นอกเลยอ๋อ กินข้าวมันกินหลายบ่
เออ
กินข้าวนี่บ่ บางเทื่อก็กินแซ่บบางเทื่อก็ธรรมดา
พี่อ้ายนี่ป๊าดเข่านี่
แซ่บเนาะ
บางเทื่อก็แบบ
หม้อหุงหม้อนะเบิดพี่น้องคาบเดียวนะหม้อนะ
บางเทื่อมันก็แบบ กินแซ่บแรงบางเทื่อก็
เออ
บางเทื่อก็แบบเป็นกินบ่แซ่บบ่อยาก
อืม เออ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 
เป็น
พี่อ้ายของบอต้านี่ป๊าพี่น้องเนาะกินแบบ
แซ่บขนาดนี้
จะคือเอาลงไปเชื่องไว้ใส่ผู้ท้องหมอมีเบงนะกิน
อื ม
กิน
กินแท้กินว่าดิ
ยันว่าน้องก็มีอาการนั้นกันบ่แม่นบ่
ก็เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้งเนาะ โอ
แต่
้
โดยโดย
คือโรคเบาหวานท่านหมอเพิ่นก็บ่อยากให้กินข้าวหลาย
มีน้ำตาลเนาะ
กินซีนกินหยังหลายปานใดเพราะมันมีธาตุน้ำตาลแล้วก็มีแบบ ธาตุแป้งสูงบ่แม่นธาตุน้ำตาลสูงข้าวเหนียวเนาะเพิ่นให้กินข้าวเจ้า
โดย
หรือว่าข้าวสวยบ่ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น
แม่น
ข้าวสวย หนึ่งประมาณ 11 12 โมงพุ่นเด้อเจ้าก็อยากให้มันสวยแน่ <laughs>
คันกินข้าวเนาะ
<laughs> ข้อยว่าเจ้าสิบอกแล้วนี่จะคักแน่ได้เนาะ
คันกินข้าวเหนียวนี่ ออกอาการเลยได้
กินข้าวเหนียวได้
เออ
แม่นรู้สึกเลยได้กินข้าวเหนียวนี่แบบ
เออๆ อื
แต่คันกินอันอื่นนี่ผ่านๆมานี่คือบ่รู้สึกแนวใดคันกินแบบอื่นนี่
ม
มีแต่กินข้าว
อืม
ได้มาแล้ว
เหนียวนี่รู้สึก
มาแล้วมาแล้วพูเนาะ
พอเนาะ มาเด้อมาเด้อ
มาไว้แน่มาไว้แน่ อัน มีแนวที่ถามนี่ เนาะ <laughs> สบายดีเด้อท่าพ่อเด้อ ผมหันนั่น แม่ตู้เพิ่นถามหาว่าใช่เฒ่าพ่อว่าบ่ได้อยู่หน้าบ่ว่า
อืม
เอ้าว่า มาอยู่นำกันดนแล้วบ่ว่าว่าตั้งแต่เข้าไปจูงงัวกินหญ้านำกันผู้ท่าน
<laughs>
มาแต่หางัวพอ
หาคุด
ป้ามือเรายังอันเป็นยังมีหลักฐานอยู่พี่น้องเนาะ
อย่างเย็กชุยเย็กชุยเรากันเนาะ
ในมือเราน่ะยังมันมีแต่ขี้ตมเชื่อแล้วแหละก่อน
แต่ว่าเรายังหันยังแห้งอยู่เนาะทางพอแล้วกะ
เว้าแล้วก็เจ้าจับฐานเลยเนาะเพราะว่าคอยจะไป
โดยเนาะ
เบิ่งก่อนนะมันซนรถ
เออ
สิได้แม่นะบ่ ไปหยอกไปลิ้นรถเจ้าเลยฮะเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
นั่นละมื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าจังได มื้อนี้มีข่าวดีมาให้
โดยแม่นแล้ว
โดย
เป็นจังไดน้อง
ดีใจเนาะ
โดย
สุดใจบาดที่นี่
ดีใจเนาะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ลืมเนาะ
โดยพ่อเพิ่นยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่านั่นแหละเนาะยังบ่ทันได้ลืมดอก ยังหักยังแพงคือเก่าเป็น
โดย
เพิ่นฮักแพงเวใดก็คือแบบเก่าเนาะเพิ่นก็คอยช่วยเหลืออยู่
โดย
นี่แหละจึงว่าเนาะขนาดโดนแล้วเพิ่นก็ยังได้ฝาก เงินมาให้เนาะ ยังคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละเพิ่นได้ฝากมาคือเก่าเนาะ
โอ้ นั่นละพี่น้องเอ้ย ว่าดนๆเนาะมาเยี่ยมเทื่อแต่ว่าคันดนนี่ก็นี่มาบัดหน้าเจ้าสิขับรถจักรเป็นพุ่นบ่จัก เอ้า
เด้อ
เฮ็ดแม่นอยู่เนาะ
เนาะ
ขับรถจักร
สายตาดี
ขับรถจักรนี่คือสิยากอยู่ดอก
<laughs> ไปน้ำเดินไปน้ำเดินนี่ไปคล่องแล้วบ่ย่างตามเดินตามหยังนี่
ถ้าเป็นตำรวจถีบบ่
บ่ได้บางเทื่อมันก็ย่างอยู่บ่เที่ยง
โอ้
พูดแต่ว่าทำกินนี่โอเคเด้ทำย่างบางหันนะ
บางเทื่อมันก็แบบย่างไปมันก็แบบได้เซาเมื่อยไปนำ ย่างไปหาสวนผักนี่ได้เซาเมื่อย4-5เทื่อพู้นแหละบางเทื่อ
เออ แต่ว่าเจ้าลงสวนผักอีกจักเทื่อแล้ว
หลายเทื่อแล้ว
ลงหลายเทื่อแล้วแต่ว่าก็บ่ได้เคยล่มเด้
เคยล้มอยู่
เคยเริ่มอยู่เนาะตอนนั้นถ้าพ่อเพิ่นก็อยู่นี่บ่อย่าว่าล้มอยู่ผู้เดียว
ผู้เดียว
ว้าโธ่เนาะถ้าพ่อเราก็บ่ได้อยู่ซ้ำ
โดยบัดนี้เอ้างูมาเรื่องของอยู่ของกินบัดนี้เป็นประเภทหมากไม้นี่กินหมากหยังได้แน่ตอนนี้
ก็ คือหมากเกี้ยงหมากแอปเปิ้ลหมากแก้วมังกรนี่แหละพี่น้องข้อย้เคยกินนะ
โอ อันที่เคยกินแต่เก่าเนาะ
นี่ยังกินได้คือเก่าอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่ามันบ่ได้นี่ติยันว่ากินลงไปรู้สึกจังนั้นจังซี่นะ
บ่
โอเคอยู่เนาะโอ้ดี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 เนาะ
โดย
แต่ว่าตัวกินลงไปรู้สึกรสนี่แม่นข้าวเหนียว
แม่น ข้าวเหนียว
ธาตุน้ำตาลหลาย
ข้าวเหนียวแล้วกินบ่ได้เนาะเดี๋ยวข้าวสวยข้าวเจ้า
เบิ่งฉันอ้ายก็ซื้อหมากอันมาอยู่ไปเอามาให้ก่อนเนาะ
น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยหมาก
โอ้ยเนาะสาวแววก็พอได้แต่มาเกี้ยงและสิซื้อแนวอื่นกับยันมันพิษเพิ่นเนาะยันพิษเบาหวานเอื้อยเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
มังกรนั่นละเนาะ
มื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีทางน้องก็ดีมุกดีใจนำเด้อเนาะมีแต่ว่า
โดย
เพิ่นเอามาให้แล้วเฮาก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์แล้วเนาะสิ่งใดที่เฮาอยากซื้อ อยากใช้เนาะจังได้ว่าแล้วก็ได้ซักยาคือเก่าอยู่บ่
แม่น
โอ
แต่ซักอ้ยู่ประจำนะยาซักใส่หน้าท้อง
อ๋อ
จนหน้าท้องด่างเบิดแล้ว
เนาะสู้ๆเนาะ จนคำว่าเจ็บจนบ่มีพุ่นแหล้วเนาะเรื่อยแล้วเนาะ จนชินพุ่นแหล้ว
<laughs> เป็นจักว่าสิด่างพู้นแหล้วบ่จักเนี่ย พอแต่หักเจ้าของแนมบ่เห็นซื่อๆ
โอ้ ເນາະ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເນາະ ບັດດີໄປເຊົາແລ້ວບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຮັກສາສຳບາຍ ດ່າງກໍມັນບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ກໍພຽງແຕ່ສາຍຕາເຮົາເຊົາເນາະ.
ໂດຍ.
ຕອນນີ້ກໍມີແຕ່ຄຳວ່າສູ້ໆຄືເກົ່າ ຕອນນີ້ຖືວ່າຮ່າງກາຍເຮົານີ້ ສາຍຕາເຮົານີ້ຢາກເບົາຢູ່ເນາະ ການໄປມາເຮົາເນາະ ຢາກເບົາກວ່າແຕ່ຄາວຊຸມນ້ອງມາຫາເນາະ.
ໂດຍ.
ຊ່ວງນັ້ນພັດໄດ້ຢູ່ແຕ່ໃນເຮືອນເນາະ.
ການໄປມານີ້ກໍແບບ ມັນກໍແບບ ເທື່ອກໍໄປສະບາຍຢູ່. ບາງເທື່ອມັນກໍແບບຄືຂ້ອຍ ຄືຂ້ອຍເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ບາງເທື່ອກໍຍາກ
ເມື່ອຍໄປ ທ່ຽວແຕ່ເຊົ້າເມື່ອຍ.
ເອົາ ສູ້ໆເນາະ.
ສຽງແຫບແລ້ວ.
ຈັ່ງໃດເນາະ ເປັນຫວັດບໍ່ຈັກ ເປັນຫວັດບໍ່ຈັກເນາະ ກິນຢາປ້ອງກັນໄວ້ແດ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນແລ້ວຍາກ. ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາຫາທາງເອື້ອຍສຸດໃຈເພິ່ນ FC ເພິ່ນອາດຈະຈື່ໄດ້ຢູ່ເນາະ ຜູ້ເປັນ FC ເກົ່າແຕ່ຕິດຕາມສາວແວວມາແຕ່ດົນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍເອົາຂ່າວດີມາຝາກມາຕ້ອນທາງເອື້ອຍລາວເນາະ ດີມຸກດີໃຈນຳຫຼາຍໆເດີເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍສະບາຍດີເດີເອື້ອຍເດີເນາະ ສະບາຍດີ ດີເຊົາໄວໆ ຢູ່ດີມີແຮງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາໄດ້ແຕ່ຄຳອວຍພອນໃຫ້ກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ມີແຕ່ຄຳວ່າສູ້ໆ.
ບາດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເດ້ ຖ້າພໍ
ຄ່ຳແລ້ວ
ງຸມຢູ່ນ້ອງແວວຕາ.
ຈັ່ງວ່າແລ້ວເຮັດສັງເດ້ນະ.
ເຮັດບ່ວງຂ້ອງບໍ່?
<laughs> ເຮັດບ່ວງຂ້ອງກົບກົບຂຽດບໍ່ເນາະ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາບັດໜ້ານີ້ຂໍໃຫ້ເອື້ອຍລາວຂີ່ລົດຈັກໄດ້ ຂັບລົດຈັກໄດ້ເລີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດ ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວແວວຊິໄດ້ຂໍຕົວລາແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງທີ່ເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ສາວແວວເບິ່ງຄລິບເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາແລ້ວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ບາຍບາຍ.